ชรบียาฮอมีวาซอลิมเอ่ยยาดีดีมาว่ากัน
เอ ยสัญญากันไว้ว่าด
เอีออย่าดีอย่าดีมาว่ากัน
สัญญากันไว้ว่าด
อ๋อแม่มีก็ระซา
ี เออนะแม่มหาก็ระส
ว่าบ้านน้องอยู่นี
ี แต่บ้านพี่อยู่ไกล
่ เอาว่าจุดใต้ตะละแวมแวมแวม
เห็นแก้มตะละไวไวไว
เอ่ยปากนี่ว่าจะทัก
ให้รู้จักนะว่าอะไร
ไอ้มันแสนอะไรเสียจริงจริงเออ
เอโร
เตโรมาเตโรมเต โอรังยาเฮโฮเซยาไซ
กันดูรีกันดูรีมากัน
เออแน่จาลันเลยมากันกันดูรี
เชิญกันมาที่นี่ก่อน
เออแน่นอนรอตาบสี
มาพร้อมกันแล้วหรือนี
เออต่วนยีจะว่าอย่างไร
ของกินมีกันหลายอย่าง
เอออยากฟังช่วยสาธยาย
มัสมั่นกุรุมาเนื้อแพะ
เอาว่าแกงแกะละมีหรือไม่อ่ะ
ตัวนี้ลาใบกินให้สนะเออ
เอ อเตโรมาเตโรเต เตโรมาเตโรเต ยาเฮโอเซยาไซ เอ เอโอเซยาไซ
ไอเอยยืนนี้ยังเป็นยืนต้น
เราว่า
ยืนนี้ยังเป็นยืนต้น
ฉันได้นำปันตนมาร้องด้นเรื่อยไป มาเต มาเตเต ยาเฮโฮเซยาไซ
ไอเอ่ยมินโต ปาดามาอับเอ่ยมินโต ปาดามาอับ
โปรดเถิดขอรับมือโตตวนหญิงชาย รู้ว่ายืนเออกูปวดเข่าหรือเปล่า เอาไหมเนี่ยมันนี่
ยืนแล้วเหรอ
ยืนแล้วยืนแล้วยืนแล้วนั่งนั้นไม่ได้
อีก อีกคนก็อายุเยอะอีกคนก็อ้วน <laughs>